เลยนะคะว่าตรงจุดนั้นจุดนี้เพราะฉะนั้นต้องไม่บังจุดนะคะ
ใช่แล้ว ใช่ อย่าบังจุดนะคะ
ต้องไม่บังจุดกับเด็กๆเลยนะคะ
มีบางปีนะคะอาจารย์เบญจพรมีดึงพูดบทไปด้วยค่ะดึงพูดผมออกไปเองด้วยนะคะค่ะขอความกรุณาด้วยนะคะค่ะ
ค่ะ
คิดว่าน่าจะใกล้พร้อมแล้วนะคะอาจารย์เบญจพรครับป.2 แสดงอะไรคะ
เขาบอกว่าชุดนี้นะคะมีชื่อชุดว่าสร้างมิตรไมตรีนะคะสวัสดีเมืองไทยเทิดไท้องค์ราชันค่ะโดยที่มีการแสดง3บทเพลงนะคะมีชื่อบทเพลงที่1ก็คือสวัสดีเมืองไทยนะคะเพลงที่2ยิ้มสยามความเป็นไทยแล้วก็เพลงที่3ล้นเกล้าเผ่าไทยนะคะแต่ว่าการแสดงจะเป็นอย่างไรต้องติดตามชม
ใช่แล้วค่ะ
นะคะ
เขาบอกว่าระดับชั้นป.2 เนี่ยมีการรณรงค์เกี่ยวกับเรื่องการไหว้ด้วย
ค่ะ
นะคะทักทายอาจารย์ใช่ไหมลูกนะเรามีพิธีกรน้อยๆบนเวทีใหญ่ด้วยนะคะเดี๋ยวหันมามองทางนี้ก่อนนะคะ ให้ไหว้สวยใช่ไหมลูกนะคะเป็นโอกาสอันดีที่จะได้เลือก ลงที่เกี่ยวกับการไหว้ทักทายของชาติต่างๆนะคะ มารวมกันเพื่อจะได้รู้จักภาษาการทักทายขอบคุณลาก่อนนะคะ ของชาติต่างๆด้วยนะคะ และท้ายสุดร่วมใจกันเทิดพระเกียรติในหลวง ซึ่งเป็นพระประมุขของชาวสยามเมืองยิ้ม จึงใช้ชื่อชุดนี้ว่าสร้างมิตรไมตรีสวัสดีเมืองไทยเทิดไท้องค์ราชัน ควบคุมการแสดงและฝึกซ้อมโดยคณาจารย์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โดยมีอาจารย์สุภาพรดีพร้อมเป็นผู้ประสานงาน ขอเชิญพบกับพิธีกรตัวน้อยๆบนเวทีใหญ่ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับโอไฮโอท่านทั้งหลายคงไม่เคยทราบมาก่อนใช่ไหมครับว่าคำคำนี้แปลว่าอะไร แต่ตอนนี้ทุกท่านจะได้พบกับคำตอบในการแสดง ของนักเรียนชั้นระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ซึ่งพวกเราจะมาถ่ายทอดบทเพลงที่แสดงถึงความภูมิใจในความเป็นคนไทยที่มีมิตรไมตรีต่อคนทุกชนชาติและมีพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมใจในการแสดงชุดสร้างมิตรไมตรีสวัสดิ์เมืองไทยเทิดไทยองค์ราชันครับ และ ต่อไปและเพลงในนั้นเพลงที่หนึ่ง ก็คือสวัสดีเมืองไทยเพลงที่สองยิ้มสยามความเป็นไทยและเพลงที่สามล้นเกล้าเผ่าไทยครับและขอเชิญพบกับการแสดงของนักเรียนชั้นระดับประถมศึกษาได้แล้วค่ะ
ไปด้วยไปด้วย ธงชาติเลยนะคะค่ะสีธงชาติเลยค่ะ ขอความกรุณาท่านผู้ปกครองนั่งลงด้วยนะคะนั่งลงด้วยค่ะเด็กๆจัดแถวเลยนะคะเครื่องบินจะออกแล้ว ปกติแล้วเด็กๆจะยืนแถวตรงนะคะอันนี้เราต้องการให้เป็นแถวแบบนี้ใช้เวลานานมากเลยกว่าจะได้แถวแบบนี้นะคะ
โอไฮโอแปลว่าสวัสดีจ้า ผมว่าก็แปลเหมือนกัน ญี่ปุ่นใช้ตอนเช้าตอนสายไม่ต่างอะไร ฉันจะ go inter ขอบคุณฝรั่งเพราะว่า thank you ถ้าหิวก็ looking for to eat ท่องไว้อย่าให้เคอะเขินเจอหน้าก็เชิญคำอ่อนคำอิน 你好ช่วยกับคุณบ่าวชาวจีนโอเค what do you mean I speak inter Hello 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 I want to go okay inter ไซโยนาระฉันไปก่อนนะเธอ ใจเปลี่ยนนะเธอ see you again ไปเมืองไหนก็ขออย่าลืมบ้านเกิด ต้นกำเนิดแห่งรอยยิ้มสยาม อย่าทิ้งความเป็นคนไทย ให้ยกมือไหว้ ทักทายทักถามจะพูดจาภาษาใดก็ตาม แต่อย่ามองข้ามความเป็นไทยของเรา
สวัสดีจ้า ผมบางว่าเขาว่าก็แปลเหมือนกัน ญี่ปุ่นใช้ตอนเช้าตอนสายไม่ต่างอะไร ทักทายทั้งนั้น ฝึกฝนเอาไว้ให้คล่องและกันเพราะว่าสักวันฉันจะ go inter ขอบคุณฝรั่งเพราะว่า thank you ถ้าหิวก็ looking for to eat ท่องไว้อย่าให้เคอะเขินเจอหน้าก็เชิญคำอ่อนคำอิน 你好ใช้กับผู้บ่าวชาวจีนโอเค what do you mean I speak inter Hello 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 I want to go okay inter ไซโยนาระฉันไปก่อนนะเออ ใจเปลี่ยนนะเธอ see you again ไปเมืองไหนก็ขออย่าลืมบ้านเกิด ต้นกำเนิดแห่งรอยยิ้มสยาม อย่าทิ้งความเป็นคนไทย ให้ยกมือไหว้ทักทายทักถามจะ
พูดจาภาษาใดก็ตาม แต่อย่ามองข้ามความเป็นไทยของเรา น้ำเงิน อ๋อ น้ำเงิน ผู้ปกครองช่วยนั่งตามด้วยนะคะผู้ปกครองคะ ขอความกรุณาค่ะ
ล้นเกล้า เผ่าไทยศูนย์รวมใจคนไทยทั้งชาติขอ อภิวาทเบื้องบาทของ
ท่านผู้ปกครองคะไม่งั้นจะมองไม่เห็นเลยนะคะถ้ายืนนะคะขอบพระคุณค่ะถ้าข้างหน้านั่งนะคะข้างหลังก็จะนั่งตามค่ะ
ภูมิพ ล ยามใดไพร่ฟ้า ชาวประชายากจน
ประธานขณะนี้มองอะไรไม่เห็นเลยนะคะให้คะแนนไม่ถูกค่ะท่านผู้ปกครองคะ
ทรง กังวล
ช่วยนั่งเลยค่ะ
ดังหยาดฝนชโลมพื้นลา ถึงว่าป่าดง ลึกไพรพงทรงสู้ดันด้น ถึงพายมองมนแดดฝนไม่คิดนำพา ร่วมสุขร่วมทุกข์ ทุกข์หรือสุขมีมา ทรงแผ่
ขอขอบพระคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านที่ให้ความกรุณานั่งลงนะคะ
เม ตตาให้ชาวประชาชื่นใจ มิ่งขวัญดวงใจชาวไทยทั้งพ้อง ทอแสงเรืองรองผุดพองดังร่มโพ ใหญ่ พระบารมี เป็นที่ลือขานนานไกล พระบาทภูมิใจ
น้องพีทไปหาพ่อแม่แล้วอ่ะ
ล้นเกล้าเผ่าไทยแห่งองค์
น้องพีทเขาเดินไปหาพ่อ
จักรี เหนือยิ่งสิ่งใด เหนือดวงใจ
ละร้อยอยู่ไหน
ชาวไทยรักยิ่ง
ยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อยลูกพระจันทร์กำลังขึ้นค่ะแสงกำลังมาแล้วลูก
เหมือนเป็นความมิ่ง
สปอตไลท์ธรรมชาติทำงานแล้วนะคะ
อ้างอิงยามทุกภัย
นักเรียนยิ้มเยอะๆเลยค่ะ
ชาวไทยแหนห่วง ยิ่งกว่าดวงชีวี แม้นใครคิดย่ำยีให้ฝ่าธุลี ขอพลีชีพ
สวยงามมากเลยนะคะปรบมือดังๆเลยค่ะ
ใครจะไปยกมือขึ้นใครจะไป ยกมือขึ้น
ใครจะไปยกมือขึ้น
สวัสดีเมืองไทย ลาลาลาเมืองไทยฝึกกันเอาไว้ถ้าว่าสวัสดี
ขอเชิญผู้ปกครองเต้นพร้อมกันไปเลยนะคะ ยังไม่เห็นใครเต้นตามเลยเนี่ยแต่ยืนดูอย่างเดียวใกล้ๆเลย
ให้ยกแปลว่าสวัสดีค่ะ คงต้องว่าเขาว่าก็แปลเหมือนกัน ญี่ปุ่นใช้ตอนเช้าตอนสายไม่ต่างอะไร ทักทายทั้งนั้น ก่อนเอาไว้ในกล่องและกันเพราะว่า
เมื่อเข้าไปแล้วก็เต้นเลยนะคะเต้นเลยค่ะ
ขอบคุณฝรั่งเพราะว่า thank you ถ้าหิวก็ looking for to eat ท่องไว้อย่าให้
การแสดงชุดนี้นะคะ ได้รับความเมตตาจากคุณสุดารัตน์มาชมด้วยนะคะเมื่อสักครู่นี้พอบอกให้นั่งก็นั่งอย่างเรียบร้อยเลยนะคะ ขอบคุณคุณสุดารัตน์มากเลยค่ะ
Hello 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 I want to go okay ไซโยนาระฉันไปก่อนนะเธอใจเสียนะเธอ see you again ไปเมืองไหนก็ขออย่าลืมบ้านเกิดต้นกำเนิดแห่งรอยยิ้มสยามอย่าทิ้งความเป็นคนไทยให้ยกมือไหว้ ทักทายทักทายจะพูดจากภาษาใดก็ตามแต่อย่ามองข้ามความเป็นไทยของเรา
ตอนนี้ผู้ปกครองก็จับภาพกันใกล้ชิดนะครับจับกันอย่างใกล้ชิดเลย
ช่วยโหหน่อยค่ะ
โยกสวยๆเลยลูกโยกสวยๆเลยนะครับ
โอ้ยกแปลว่าสวัสดีจ้า คงต้องมาเพราะว่าก็แปลเหมือนกัน ญี่ปุ่นใช้ตอนเช้าตอนสา ไม่ต่างอะไร ทักทายทั้งนั้น ฝึกฝนเอาไว้ให้คล่องและกันนะเพราะว่าสักวันฉันจะ go inter ขอบคุณฝรั่งเขาว่า thank you ถ้าหิวก็ looking for to eat ท่องไว้อย่าให้เคอะเขินเดินหน้าเผชิญคำอ่อนคำฮิต นี่ฮาวใช้กับอุ้มบ่าวชาวจีนโอเค what do you mean I speak inter Hello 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 I love to go okay ไปก่อนนะเธอ ใจเจียนนะเธอ see you again ไปเมืองไหนก็ขออย่าลืมบ้านเกิดต้นกำเนิดรอยยิ้มสยามอย่าทิ้งความเป็นคนไทยให้ยกมือไหว้ทักทายทักทายจะพูดจากภาษาใดก็ตามแต่อย่ามองข้ามความเป็นไทยของเรา
ครับเรียนเชิญผู้ปกครองครับออกจากที่น้องๆแสดงหน่อยครับผมนะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ครับน้องๆก็ได้เต้นได้เต็มที่นะครับ ขอบคุณมากครับ
อาจารย์ทรงวุฒิใช้น้องๆเลยนะคะ
ล้นเกล้า
นักเรียน
เผ่าไทยศูนย์รวมใจคนไทยทั้งชาติขอ อภิวาทเบื้องบาทองค์ภูมิพล ยามใดไพร่ฟ้า ชาวประชายากจน ทรงห่วง กังวล
ครับให้ระวังทรัพย์สินของท่านด้วยนะครับขณะนี้มีอาชีพใหม่นะครับ
ดังญาติของ ชโลม ดา
คืออาชีพหยิบของคนอื่นไปใช้นะครับแล้วไม่บอกกัน
ถือว่า พระองค์
นะครับ นั้นผู้ปกครองที่มาชมงานขอให้ระวังทรัพย์สินของท่านด้วยนะครั้บ
นี้พระองค์ทรงสู ดันด้น ถึงเคยมองมน แดดฝนไม่คิดนำพา ร่วมสุขร่วมทุกข์ ทุกข์หรือสุขมีมา ทรงแผ่เมตตาให้ชาวประชาชื่นใจ มิ่งขวัญดวงใจชาวไทยทั้งปวง ขอแสงเรืองรองผุดผ่องดังร่มโพ ใหญ่ พระบารมี
ใครเตะสาย ใครเตะสาย
เอา จักรี เหนือยิ่งสิ่งใด เหนือดวงใจชาวไทยรักยิ่ง เหมือนเป็นความจริง พักพิงอย่างทุกไทย มี ชาวไทยแหนห่วง ยิ่งกว่าดวงชี วี แม้ใครคิดย่ำยีให้ฝ่าธุลี ขอพลีชีพ
เอามีคนวิ่งอยู่ตรงกลางคน
รอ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 
ค่ะเมื่อสักครู่นี้มีเสียงหยุดนะคะอาจารย์ทรงวุฒิอาจารย์แก้วอาจารย์เบญจพรทุกคนหันมามองพวกเราหมดเลยนึกว่าเราเป็นคนถอดปลั๊ก หาไม่ได้นะคะเวลาโทษเครื่องเสียงให้มองไปฝั่งตรงข้ามค่ะ อย่ามองมาฝั่งนี้นะคะทางนี้ก็อาศัยเขาเหมือนกันนะคะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นการแสดงของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2เดินออกไปปรบมือดังๆให้ด้วยนะคะระหว่างเดินขอบพระคุณค่ะหลอกหลงให้เราตายใจนะอาจารย์แก้วนะตอนแรกบอกว่าให้นั่งชิดๆนะ
เราไม่เกี่ยวครับ
พอแสดงไปสักพักเริ่มขยับเริ่มยืนแต่พอให้เต้นด้วยไม่เต้นพอให้ร้องด้วยไม่ร้องนะคะ
ครับ
และตอนนี้ทางออกก็ไม่มีเช่นเดียวกันนะคะ
การแสดงก็ยังไม่มี
ใช่แล้วนะคะการแสดงยังไม่จบ